คุณพร้อมจะรักตัวเอง ในวันที่ไม่มีใครรักไหม เราทุกคนต่างอยากเป็นที่รัก อยากให้ใครสักคนมองเห็นคุณค่า อยากได้ยินคำพูดว่า เธอเก่งมากเลย อยากมีอ้อมกอดให้กลับไปพัก อยากมีใครสักคนคอยเข้าใจในวันที่เราไม่เข้าใจตัวเอง แต่น้อยคนจะพร้อมเผชิญกับคำถามนี้อย่างจริงใจ ถ้าวันหนึ่งไม่มีใครอยู่ข้างๆเลย คุณยังพร้อมจะรักตัวเองอยู่ไหม เราถูกสอนให้รักคนอื่นมากกว่าตัวเอง ตั้งแต่เด็กเราเรียนรู้เรื่องการแบ่งปัน การให้อภัย การเข้าใจผู้อื่น แต่แทบไม่มีใครสอนให้เรารู้จัก รักตัวเองแบบไม่รู้สึกผิด เราจึงมักรู้สึกแปลก เมื่อต้องดูแลใจตัวเอง รู้สึกเห็นแก่ตัวเวลาปฏิเสธใคร รู้สึกผิดเวลาทำตามสิ่งที่เราต้องการ ทั้งที่ความจริงแล้ว การรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่มันคือการเคารพชีวิตที่เราถูกมอบมา วันที่ไม่มีใครรัก มักเป็นวันที่เราได้รู้ว่าเรามีค่าแค่ไหน วันที่คนหายไป วันที่โลกเงียบ วันที่ไม่มีข้อความเข้ามา วันที่ไม่มีเสียงหัวเราะของใครอีกแล้ว มันคือวันที่เราถูกทดสอบว่า เรายังยืนได้ด้วยตัวเองไหม เรายังยิ้มได้โดยไม่ต้องมีใครส่งเหตุผลให้ไหม เรายังรู้สึกว่าตัวเองพอได้ไหมแม้ไม่มีใครพูดคำว่ารักเลยสักคำ แล้วถ้าในวันนั้น เรายังสามารถลูบหัวตัวเองเบาๆ แล้วพูดว่าไม่เป็นไรนะ เราอยู่ข้างตัวเองเสมอ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการรักตัวเองจริงๆ ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้มาจากใครเลย นอกจากตัวเราเอง ความรักจากคนอื่นอาจทำให้เรายิ้ม แต่ความรักจากตัวเองคือสิ่งที่ทำให้เรารอด คนอื่นอาจเปลี่ยน สถานการณ์อาจพลิก แต่ถ้าเรายังยืนอยู่ข้างตัวเอง เราจะไม่มีวันโดดเดี่ยวจริงๆ การรักตัวเองไม่ใช่แค่การซื้อของให้ตัวเอง ไม่ใช่แค่การพูดปลอบใจตัวเองชั่วคราว แต่มันคือการไม่ทอดทิ้งตัวเอง แม้ในวันที่ล้มเหลว ผิดพลาด หรือไม่เป็นที่ต้องการของใคร รักตัวเองหมายถึงให้อภัยตัวเองในสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์ เรามักจะรักตัวเองได้ง่ายในวันที่เราทำดี แต่ลองถามตัวเองดูว่า คุณยังรักตัวเองได้ไหม ในวันที่พังที่สุด ในวันที่พูดผิด ในวันที่ทำให้ใครเสียใจ ในวันที่ล้มเหลวต่อหน้าทุกคน ในวันที่คุณยังไม่แน่ใจว่าคุณดีพอหรือเปล่า การรักตัวเองในวันที่ดีไม่ใช่เรื่องยาก แต่การรักตัวเองในวันที่ผิดหวัง คือบททดสอบที่แท้จริงของหัวใจ เพราะนั่นคือวันที่เราได้เรียนรู้ว่า เราคู่ควรกับความเมตตา แม้ไม่มีเงื่อนไข ถ้าไม่มีใครเห็นคุณค่า คุณต้องเป็นคนแรกที่เห็นมันเอง อย่ารอให้ใครมาบอกว่าคุณมีค่า เพราะบางครั้งคนอื่นมองผ่านแว่นตาของเขา ไม่ใช่ความจริงของคุณ คุณต้องเป็นคนที่เห็นแสงในตัวเอง แม้ตอนที่โลกทั้งใบมืดดับ คุณต้องเป็นคนที่พูดกับตัวเองว่า ฉันมีดีพอจะเริ่มใหม่ แม้ในวันที่ไม่มีใครพูดแบบนั้นกับคุณเลย จำไว้นะ ความรักคนอื่นคือของขวัญ แต่ความรักจากตัวเองคือรากฐาน ไม่มีรากฐานไหนสำคัญไปกว่านี้อีกแล้ว การรักตัวเองในวันที่ไม่มีใครรัก คืออิสรภาพสูงสุด เมื่อคุณไม่ต้องรอคำยืนยันจากใคร ไม่ต้องกลัวการถูกทิ้ง ไม่ต้องวิ่งหาความหมายจากสายตาคนอื่น คุณจะรู้ว่าไม่ต้องการความรักจากใครเพื่อให้มีค่า แต่คุณเลือกจะให้ความรักกับตัวเองเพื่อมีความสุข ความสงบที่เกิดจากการไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น คืออิสระที่แท้จริงของหัวใจมนุษย์ แล้วคุณพร้อมจะรักตัวเองในวันที่ไม่มีใครรักแล้วหรือยัง เพราะวันนั้นจะมาถึงแน่ อาจจะไม่ใช่ตอนนี้ แต่อาจเป็นวันหนึ่งที่คุณต้องเผชิญโลกด้วยตัวเอง อย่ารอให้ใครมาทำให้คุณรู้สึกว่ามีค่า เพราะคุณมีค่าตั้งแต่วันแรกที่ได้หายใจ แต่คุณต้องยอมเชื่อในค่านั้นอีกครั้ง จงเริ่มจากสิ่งง่ายๆ พูดดีกับตัวเอง หยุดเปรียบเทียบ ให้อภัยตัวเอง ทำสิ่งเล็กๆที่ทำให้หัวใจอุ่น และจำไว้ว่าคุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบ เพื่อจะคู่ควรรักจากตัวเอง จำไว้ว่า ในวันที่ไม่มีใครรัก อย่าลืมว่ายังมีคุณที่ยังอยู่กับคุณเสมอ คนที่เห็นทุกน้ำตา คนที่รู้ว่าผ่านอะไรมาบ้าง คนที่ไม่เคยหนีหายไปไหน เพียงแต่วันนี้คุณพร้อมหรือยังที่จะหันหน้าไปยิ้มให้กับเขา แล้วพูดเบาๆว่า ขอบคุณนะ ที่ไม่เคยทิ้งฉันเลย